สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้แอดก็จะได้พา FC มาตามแนวทางเลขฮานอยของคุณพ่อลึกลับนะคะ ถ้า FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมิด เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากทางช่องใหม่พารวยนะคะ เดี๋ยวจะพา FC เข้าไปดูแนวทางของคุณพ่อลึกลับนะคะ ว่าของคุณพ่อลึกลับจะได้แนวทางตัวใดเนาะค่ะ มาฝากแฟนคลับ แฟนช่องใหม่พารวยนะคะ ถ้าแอดเว้าผิดแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวแอดจะพา FC เข้าไปดูแนวทางของคุณพ่อลึกลับนะคะ ก็ลองมารับชมรับฟังไปพร้อมๆ กันนะคะ ว่าของคุณพ่อลึกลับจะได้ตัวใดนะคะ นี่นะคะก็เป็นสำหรับแนวทางฮานอยของคุณพ่อลึกลับวันที่ 5 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 65 นะคะ เลขวิ่งก็จะมี 5 กับ 2 นะคะ เลข 3 ตัวก็จะมี 502 850 นะคะ แล้วก็ 50 20 52 85 80 นะคะ FC มักก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ สำหรับแนวทางของคุณพ่อลึกลับนะคะ สำหรับตัวเน้นนะคะ ก็จะเน้น 502 นะคะ แล้วก็ 50 นะคะ 02 นะคะ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ สำหรับแนวทางของคุณพ่อลึกลับนะคะ ถ้า FC ท่านใดมักนะคะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ถ้า FC ท่านใดมักคลิปนี้นะคะ แอดขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไป หาแนวทางเด็ดๆ มาฝาก FC นะคะ หรือว่า FC ท่านใดเบิ่งบ่ทันก็คอม หรือว่าแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ สำหรับแนวทางของคุณพ่อลึกลับนะคะ เมื่อวานนี้ก็เข้านะคะ ของคุณพ่อลึกลับนะคะ เมื่อวานเข้าลาวนะคะ นี่นะคะ แอดก็ได้เอามาฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับแนวทางของคุณพ่อลึกลับนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ต้องขออนุญาต FC ทุกคนทุกท่านจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ